ครับผมก็เมื่อกี้ฟังทรายจัดเต็มกันมานะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นของ endocrine บ้างนะฮะ ก็จะเบาๆกว่า เยอะเลยนะครับ ออกแนวเมาส์มอยให้ฟังซะมากกว่านะครับ ทุกท่านรู้จัก Science Journal ไหมฮะ เคยได้ยินชื่อไหมฮะ พวกเราคงจะคุ้นเคยกับ New England Journal of Medicine JAMA Lancet พวกนั้น เพราะว่าพวกเราเป็นหมอเนาะ เราก็คุ้นเคยกับ Medical Journal แต่ว่า Science Journal เนี่ยเป็นอะไรที่มันกว้างกว่านั้นนะครับ เพราะมันจะรวมทุกแขนงของวิทยาศาสตร์เลย ไม่ว่าจะเป็นชีววิทยาเคมีดาราศาสตร์อะไรก็ตามจะตีพิมพ์ลงใน Science Journal นะครับ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ย Science Journal ก็จะมีการสรุป Breakthrough of the Year คือไฮไลท์ของปีนั้นๆ อย่างเช่นในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็คือ Science ก็ไฮไลท์เรื่องการที่เราสามารถถ่ายภาพ Black Hole ได้เป็นครั้งแรก ปี สองพันยี่สิบ เป็นเรื่องของ โควิด สิบเก้า วัคซีน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเรื่องของการที่เราใช้ เอ ไอ มา predict การสร้างโปรตีนระดับเซลล์ได้เป็นครั้งแรก และปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นปีที่เรามีกล้องดูดาวที่สามารถที่จะมองไปเห็นกาแล็กซีที่ห่างไกลกันไปได้ ในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เป็นปีที่ทาง Endocrinology มีไฮไลท์ขึ้นมา เพราะว่า Science Journal ได้ breakthrough ในเรื่องที่เกี่ยวกับ endocrine ก็คือเรื่องของ จี แอล พี วัน therapy นะครับ โดยเขาจั่วหัวเลยว่าในที่สุดโรคอ้วน ซึ่งเป็นโรคที่พบมากที่สุดในโลกใบนี้ เราเจอกับคู่ปรับที่เหมาะสมแล้ว ก็คือ จี แอล พี วัน therapy นะครับ ขอเล่าให้ฟังในอดีตนิดนึง เรามียาลดน้ำหนักมากมายเลยในอดีตนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็ลดน้ำหนักได้ percentage ที่แตกต่างกัน แต่ว่ายังไม่เคยมียาลดน้ำหนักตัวไหนเลยที่สามารถ demonstrate ว่าสามารถลดการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดให้กับผู้ป่วยได้นะครับ มีหนำซ้ำในปี สองพันสิบ มี study ใน New England Journal of Medicine ของยาที่ชื่อว่า sibutramine ซึ่งเป็นยาลดน้ำหนักที่ฮอตฮิตมากในช่วงนั้น ปรากฏว่าการให้ยาลดน้ำหนักตัวนี้ มันเพิ่มอัตราการเกิด Major Adverse Cardiovascular Event ให้กับคนไข้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน เป็นเหตุให้ ยู เอส เอฟ ดี เอ เอายาตัวนี้เด้งออกจากตลาดไปเลยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่มียาลดน้ำหนักที่มี benefit อะไรทั้งสิ้น แถมบางทีอาจจะไปเพิ่มโรคหัวใจอีกต่างหาก นั่นคือ สองพันสิบ ผ่านมาแล้ว สิบสาม ปีนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่มีไฮไลท์ เพราะมี study ที่เป็น landmark ที่ชื่อว่า SELECT Study ของยาที่ชื่อว่า semaglutide ซึ่งเป็น จี แอล พี วัน receptor agonist ฉีด once weekly ใน high dose สองจุดสี่ มิลลิกรัม พบว่าสามารถที่จะลด primary composite endpoint ก็คือการลดลงของ MACE outcome ได้แก่ ซี วี death non-fatal เอ็ม ไอ และ non-fatal stroke ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหนือกว่า placebo อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ อันนี้เป็นครั้งแรกในโลกนี้ซึ่งมียาลดน้ำหนักที่สามารถ demonstrate การลดโรคหัวใจได้ และตัวยาเองก็มีประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักที่ดีมากๆ ลดได้กว่า สิบเปอร์เซ็นต์ weight reduction ใน หก เดือนแรก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น promising มาก ๆทำให้ทาง Science Journal ถึงกับไฮไลท์เลยว่านี่แหละในที่สุดโรคอ้วนก็เจอคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อแล้วนะครับ นอกเหนือจาก จี แอล พี วัน receptor agonist เองเนี่ยยังมียาในกลุ่มที่เป็น จี แอล พี วัน medicine อีกหลายตัว ที่ได้มี study ตีพิมพ์มาในปีที่แล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นปีทองของ จี แอล พี วัน เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวที่เป็น dual agonist ก็คือมีทั้ง จี แอล พี วัน plus กับ จี ไอ พี co-agonist ก็คือยาที่ชื่อว่า tirzepatide ซึ่งกำลังจะเข้าประเทศไทย ก็มีข้อมูลว่าสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ดีไปกว่า จี แอล พี วัน receptor agonist ซะอีก และในปีที่ผ่านมาก็มีอีกตัวหนึ่งคราวนี้ก็คือเป็น triple agonist กันไปเลย ก็คือกระตุ้นไปทั้ง สาม receptor เลยได้แก่ จี แอล พี วัน จี ไอ พี และ glucagon เป็น triple agonist ชื่อยาว่า retatrutide ซึ่ง retatrutide เนี่ยจากข้อมูลการศึกษาพบว่าใน maximal dose ที่ให้เนี่ยสามารถลดน้ำหนักให้กับผู้ป่วยได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ weight reduction ในเวลา หนึ่ง ปี พูดง่ายๆคือได้ยา maximal dose น้ำหนักในร่างกายจะหายไป หนึ่ง ใน สี่ ทันทีนะครับที่ หนึ่ง ปี ก็เรียกว่าเป็นยาที่ powerful ที่สุดในการลดน้ำหนักที่เรามี ถ้ามาดู percentage ของน้ำหนักที่ลด พบว่าถ้าเราให้ maximal dose ของ retatrutide นะครับ คนไข้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือทุกคนจะลดน้ำหนักได้อย่างน้อยที่สุด ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคนลดน้ำหนักได้หมด เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ reduction และ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ลดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ reduction อันนี้ก็คือยาที่ powerful ที่สุดในปัจจุบันที่เรามีนะครับในการลดน้ำหนัก อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ยาใน pipeline ของการลดน้ำหนักเนี่ยมีอีกเยอะหลายตัว ก็มาดูกันว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปอย่างไรนะครับ เรื่องของ obesity อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะพูดคือเรื่องของการรักษาเรื่องของ NASH นะครับ NASH คือ non-alcoholic steatohepatitis ที่เรารู้จักกันแต่ชื่อใหม่คือ Metabolic Dysfunction Associated Steatotic Liver Disease หรือย่อว่า เอ็ม เอ เอส แอล ดี เรียกว่า MASLD ก็ได้นะครับ ในอดีตเรามียาหลายตัวที่ใช้ในการรักษาเรื่องของ MASLD อันนี้ไม่ว่าจะเป็น pioglitazone วิตามิน E ต่างๆ แต่ว่าพวกนี้เอามาใช้รักษาก็มี benefit แค่ในเรื่องของการลด เอ เอส ที เอ แอล ที ดีขึ้นนิดหน่อยทำให้ fibrosis ดีขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ยังไม่เคยมียาตัวใดเลยที่ demonstrate ได้ว่าสามารถทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น NASH resolution ได้เลย แต่ในปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นี้เองก็มีการตีพิมพ์ study ที่ชื่อว่า MAESTRO NASH Study ของยากลุ่มใหม่ ที่ชื่อว่า Resmetirom Resmetirom เป็น thyroid hormone receptor beta agonist นะครับ ตัว receptor เนี้มีที่ตับ เขาเชื่อว่าเวลาเราไปกระตุ้น receptor ตัวนี้มันจะทำให้เกิด lipotoxicity น้อยลง inflammation oxidative stress และ fibrosis น้อยลง รวมถึงทำให้ lipid ต่างๆ ที่แทรกในเนื้อตับเนี่ยมันลดลง เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมี benefit กับเรื่องของ NASH นะครับ ข้อมูลตีพิมพ์ใน New England Journal บอกเราว่าการให้ resmetirom ที่ maximal dose ตรงนี้ สามารถที่ทำให้เกิด NASH resolution ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วย คำว่า NASH resolution define ยังไงครับ ก็คือคนไข้ทุกรายต้องทำ liver biopsy เป็น primary outcome ซึ่ง liver biopsy ต้องโชว์ว่าไม่มี ballooning ของ liver cell และจะต้องมี lobular inflammation score ที่ไม่เกิน หนึ่ง เท่านั้น ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น NASH resolution ถือว่าเป็น hard outcome ของ liver เลยนะครับ ส่วน secondary outcome เองก็คือในแง่ของ fibrosis score ที่ improvement state ดีขึ้นเนี่ย ก็พบว่าการให้ resmetirom ที่ high highest dose เนี่ยสามารถที่จะ improve fibrosis state ของตับได้เนี่ยในคนไข้ถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ จึงเป็นที่มาว่าใน guideline ล่าสุดนะครับของทุกๆ สมาคม ไม่ว่าจะเป็นของสมาคมโรคตับสมาคม endocrine สมาคมโรคอ้วนนะครับ ให้คำแนะนำในการรักษา MASLD ไว้ เป็นครั้งแรกที่มียาที่เป็น first drug เลยที่ถูก approve โดย U S F D A เพื่อใช้ในการรักษา MASLD นะครับ พิจารณาให้ในคนไข้ที่เป็น MASLD ที่ยังไม่มี cirrhotic นะครับ เป็น เอฟ ศูนย์ ถึง เอฟ สาม อันนี้เป็นยาตัวแรกและตัวเดียวในปัจจุบันที่ได้รับการ approve ให้ใช้ในโรคนี้นะครับ ก็ของผมก็คงประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ